ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูที่ท่อน้ำไหลดีถือว่าจะท่วมหรือว่าอะไรนะทุกคนไม่ท่วมไม่อะไรหรอกค่ะปีนี้คาดว่าน้ำก็จะไม่ไม่เยอะเหมือนทุกๆปีนะคะแต่ว่า เมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะค่ะแล้วน้ำขึ้นบ้างไหมเนาะน้ำขึ้นบ้างไหมเนาะ ว้าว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  สวยงามกว่านะว่าน้ำจะไหลออกเยอะไหมนะคะทุกคน ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวน้ำไหลอยู่นะทุกคนก็แสดง ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูที่ท่อน้ำไหลดีกว่านะว่าน้ำจะไหลออกเยอะไหมนะคะทุกคน ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวน้ำไหลอยู่นะทุกคนก็แสดงถือว่าจะท่วมหรือว่าอะไรนะทุกคนไม่ท่วมไม่อะไรหรอกค่ะปีนี้คาดว่าน้ำก็จะไม่ไม่เยอะเหมือนทุกๆปีนะคะแต่ว่า เมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะค่ะแล้วหรือว่าจะยกยออะไรอย่างเงี้ยก็จะมาแถวๆนี้แหละทุกคนนี่ดูสิ เราพาทุกท่านอะมาชมบรรยากาศนะวันนี้วันนี้วันนี้คืนเลยนะคะฝนตกทั้งคืนเลย น้ำท่วมขังบ้านนะคะนี่นี่นี่เห็นไหมเอ่ยนี่ นุ่งก็ท่วมขังนะทุกคนท่วมไปสดชื่นมากๆนะคะฝนก็ได้ตกลงมานะคะทุกคนน้ำขึ้นบ้างไหมเนาะน้ำขึ้นบ้างไหมเนาะ ว้าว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  สวยงามหรือว่าจะยกยออะไรอย่างเงี้ยก็จะมาแถวๆนี้แหละทุกคนนี่ดูสิ เราพาทุกท่านอะมาชมบรรยากาศนะวันนี้วันนี้วันนี้สบายตาสบายใจ บึงที่กว้างใหญ่ของเราณบัดนี้อยู่ที่หน้าบ้านของเรานะคะ ทุกคนนี่ขึ้นเยอะอยู่นี่ ขึ้นเยอะอยู่แต่ว่าไม่เราจะอัปเดตให้ดูใหม่นะคะว่าน้ำของเราไปถึงไหนกันแล้วค่ะขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะเขาจะบืนขึ้นมาอย่างนี้บืนตรงนี้นะคะ บืนขึ้นมาบืนขึ้นมานะคะเพราะว่าเขา เห็นน้ำใหม่เนาะทุกคนส่วนมากนะคนที่จะ วันตอนนี้ฝนก็ยังแบบลินลินอยู่นะทุกคนอืมยังแบบลินลินอยู่แต่ว่า ก็ ออกไปไหนมาไหนได้อยู่นะทุกคนเราจะตก อย่างแรงนะคะเมื่อคืนนี้เราก็เลยพามาชมบรรยากาศนะคะพามาชมบรรยากาศที่บึงของเราเองนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะเขาจะบืนขึ้นมาอย่างนี้บืนตรงนี้นะคะ บืนขึ้นมาบืนขึ้นมานะคะเพราะว่าเขา เห็นน้ำใหม่เนาะทุกคนส่วนมากนะคนที่จะ วันนี้ คลองส่งน้ำน้ำก็จะไหลมานะคะไหลมาทางนู้นไหลมาไหลมานะคะนี่ทุกคน ถ้าปลาจะขึ้นก็จะขึ้นเถอะนี่แหละค่ะเขาจะบืนขึ้นมาอย่างนี้บืนตรงนี้นะคะ บืนขึ้นมาบืนขึ้นมานะคะเพราะว่าเขาเห็นน้ำใหม่เนาะทุกคนส่วนมากนะคนที่จะวันแบบสดสดชื่นสดชื่นจ้า นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมความสดชื่นของเราในวันนี้ค่ะไว้โอกาสหน้า คลองส่งน้ำน้ำก็จะไหลมานะคะไหลมาทางนู้นไหลมาไหลมานะคะนี่ทุกคน ถ้าปลาจะขึ้นก็จะขึ้นเถอะสวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะทุกคนอยากจะบอกว่านะคะเมื่อคืนนี้นะคะทุกคนฝนตกทั้งถือว่าจะท่วมหรือว่าอะไรนะทุกคนไม่ท่วมไม่อะไรหรอกค่ะปีนี้คาดว่าน้ำก็จะไม่ไม่เยอะเหมือนทุกๆปีนะคะแต่ว่า เมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะค่ะแล้วแถวนี้นะคะปลา ก็จะมีเยอะมากนะคะทุกคนถ้าปลาขึ้นมานี่เพราะว่าเขาจะมาตาม อ่าสบายตาสบายใจ บึงที่กว้างใหญ่ของเราณบัดนี้อยู่ที่หน้าบ้านของเรานะคะ <laughs> ทุกคนแถวนี้นะคะปลา ก็จะมีเยอะมากนะคะทุกคนถ้าปลาขึ้นมานี่ เพราะว่าเขาจะมาตาม อ่าสดชื่นมากๆนะคะฝนก็ได้ตกลงมานะคะทุกคน สบายตาสบายใจ บึงที่กว้างใหญ่ของเราณบัดนี้อยู่ที่หน้าบ้านของเรานะคะ <laughs> ทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะทุกคนอยากจะบอกว่านะคะเมื่อคืนนี้นะคะทุกคนฝนตกทั้งแสดงว่า อ่าน้ำจากทางในบ้านนี่ก็ ไหลมานะทุกคน สบายตาสบายใจ บึงที่กว้างใหญ่ของเราณบัดนี้อยู่ที่หน้าบ้านของเรานะคะ <laughs> ทุกคนสดชื่นมากๆนะคะฝนก็ได้ตกลงมานะคะทุกคนสดชื่นมากๆนะคะฝนก็ได้ตกลงมานะคะทุกคนคืนนะคะทุกคนฝนตกอย่างแรงนะคะ เราก็มาดูกันเลยค่ะว่านะคะ น้ำของเรานี่จะเป็นยังไงบ้างเอ่ยคืนเลยนะคะฝนตกทั้งคืนเลยน้ำท่วมขังบ้านนะคะนี่นี่นี่เห็นไหมเอ่ยนี่ นุ่งก็ท่วมขังนะทุกคนท่วมไปก็ ฟ้าไม่เปิดเนาะวันนี้ไม่รู้ว่าแดดจะออกไหมหรือฟ้าจะเปิดไหมเนาะโอ้ยทุกคนดูสิป่า <laughs> ในนั้นเราจะอัปเดตให้ดูใหม่นะคะว่าน้ำของเราไปถึงไหนกันแล้วค่ะขอบคุณค่ะแสดงว่า อ่าน้ำจากทางในบ้านนี่ก็ ไหลมานะทุกคน พาไปชมที่บึงของเรานะคะ ว้าวหลังจากที่เมื่อคืนก็ ฟ้าไม่เปิดเนาะวันนี้ไม่รู้ว่าแดดจะออกไหมหรือฟ้าจะเปิดไหมเนาะโอ้ยทุกคนดูสิป่า <laughs> ในไหนหรือว่าจะยกยออะไรอย่างเงี้ยก็จะมาแถวๆนี้แหละทุกคนนี่ดูสิ อ้าเราพาทุกท่านอะมาชมบรรยากาศนะวันนี้วันนี้วันนี้ถือว่าจะท่วมหรือว่าอะไรนะทุกคนไม่ท่วมไม่อะไรหรอกค่ะปีนี้คาดว่าน้ำก็จะไม่ไม่เยอะเหมือนทุกๆปีนะคะแต่ว่า เมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะค่ะแล้วเราจะอัปเดตให้ดูใหม่นะคะว่าน้ำของเราไปถึงไหนกันแล้วค่ะขอบคุณค่ะ นี่ คลองส่งน้ำน้ำก็จะไหลมานะคะไหลมาทางนู้นไหลมาไหลมานะคะนี่ทุกคน ถ้าปลาจะขึ้นก็จะขึ้นเถอะน้ำมีปลาในนามีข้าวนะทุกคนบรรยากาศประมาณนี้ประมาณนี้พามาชมนะคะหลังที่ฝนตกแล้วนะคะทุกคนฝนตกก็ ฟ้าไม่เปิดเนาะวันนี้ไม่รู้ว่าแดดจะออกไหมหรือฟ้าจะเปิดไหมเนาะโอ้ยทุกคนดูสิป่า <laughs> ในไหนหรือว่าจะยกยออะไรอย่างเงี้ยก็จะมาแถวๆนี้แหละทุกคนนี่ดูสิ อ้า เราพาทุกท่านอะมาชมบรรยากาศนะวันนี้วันนี้วันนี้ซึ่งตอนนี้ฝนก็ยังแบบลินลินอยู่นะทุกคนอืมยังแบบลินลินอยู่แต่ว่า ก็ ออกไปไหนมาไหนได้อยู่นะทุกคนเราจะแสดงว่า อ่าน้ำจากทางในบ้านนี่ก็ ไหลมานะทุกคน น้ำขึ้นบ้างไหมเนาะน้ำขึ้นบ้างไหมเนาะ ว้าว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  สวยงามกว่านะว่าน้ำจะไหลออกเยอะไหมนะคะทุกคน ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวน้ำไหลอยู่นะทุกคนก็แสดงหมดเลยทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวก็อ่าไม่ไม่นานนะคะท่วมไม่นานก็จะยุบแล้วนะคะทุกคนปะปะปะเราจะพามาชมที่บึงสดชื่นมากๆนะคะฝนก็ได้ตกลงมานะคะทุกคนคืนนะคะทุกคนฝนตกอย่างแรงนะคะ เราก็มาดูกันเลยค่ะว่านะคะ น้ำของเรานี่จะเป็นยังไงบ้างเอ่ยน้ำขึ้นบ้างไหมเนาะน้ำขึ้นบ้างไหมเนาะ ว้าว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  สวยงามสบายตาสบายใจ บึงที่กว้างใหญ่ของเราณบัดนี้อยู่ที่หน้าบ้านของเรานะคะ <laughs> ทุกคน อย่างแรงนะคะ เมื่อคืนนี้เราก็เลยพามาชมบรรยากาศนะคะ พามาชมบรรยากาศที่บึงของเราเองนี่แหละค่ะ น้ำมีปลาในนามีข้าวนะทุกคน บรรยากาศประมาณนี้ประมาณนี้ พามาชมนะคะ หลังที่ฝนตกแล้วนะคะ ทุกคน ฝนตกนี่แหละค่ะ เขาจะบืนขึ้นมาอย่างนี้ บืนตรงนี้นะคะ บืนขึ้นมาบืนขึ้นมานะคะ เพราะว่าเขาเห็นน้ำใหม่เนาะทุกคนส่วนมากนะ คนที่จะวัน ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูที่ท่อน้ำไหลดีแปลงว่า อ่าน้ำจากทางในบ้านนี่ก็ ไหลมานะทุกคน แปลงว่า อ่าน้ำจากทางในบ้านนี่ก็ ไหลมานะทุกคน ตอนนี้ฝนก็ยังแบบลินลินอยู่นะทุกคน อืมยังแบบลินลินอยู่แต่ว่า ก็ ออกไปไหนมาไหนได้อยู่นะทุกคน เราจะคืนนะคะ ทุกคนฝนตกอย่างแรงนะคะ เราก็มาดูกันเลยค่ะว่านะคะ น้ำของเรานี่จะเป็นยังไงบ้างเอ่ยนี่แหละค่ะเขาจะบืนขึ้นมาอย่างนี้ บืนตรงนี้นะคะ บืนขึ้นมาบืนขึ้นมานะคะ เพราะว่าเขาเห็นน้ำใหม่เนาะทุกคนส่วนมากนะ คนที่จะ วันแหงว่า อ่าน้ำจากทางในบ้านนี่ก็ ไหลมานะทุกคน คืนเลยนะคะ ฝนตก